ทำอย่างไร เราถึงจะสามารถให้อภัยได้จริงๆ ทั้งๆที่บางทีก็นึกว่า ให้อภัยแล้ว แบบพอเรานึกถึงเรื่องที่ทำให้โกรธจิตใจเรา ไม่รู้สึกอะไร แต่ในบางที จิตเราก็นึก เรื่องเดียวกัน แต่เราก็ยังรู้สึกโกรธอาฆาตอยู่ คืองงว่าทำไมจิตถึงได้ไม่คงที่ บางทีก็อาฆาต ก็ร้อน บางทีก็ไม่อาฆาต ก็จะรู้สึกสบาย คือ เรื่องของอารมณ์เนี่ย หรือว่าเรื่องของความโกรธ แต่ละคนจะแสดงออกทางด้านความโกรธ จนนำไปสู่การอาฆาตเนี่ย แตกต่างกันไม่เหมือนกัน การแสดงออกถึงความอาฆาตไม่ได้หมายถึงว่า มันไม่ดี แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี เป็นเพียงแต่ว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้มันถูกรู้จากเรา หมายถึงว่าความโกรธความอาฆาตเหล่านี้ มันถูกรู้จากเราอยู่ มันจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลย แต่ทีนี้เจ้าปัญหาคือเจ้าตัวไม่ค่อยได้รู้ว่า การที่เราได้รู้ว่าจิตของเราเนี่ย มันโกรธและมันอาฆาตอยู่ แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่า ความโกรธและความอาฆาตถูกรู้จากตัวเราอยู่ ว่า เมื่อมันถูกรู้ก็เท่ากับว่ามันถูกควบคุมไว้ด้วยความรู้ มันจะไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ปัญหาก็คือเวลาเกิดความโกรธหรือความอาฆาตขึ้นมา จิต มันจะเกิดความเร่าร้อน ความอึดอัด ความทุกข์ ภาวะที่จิต รู้สึกไม่ดี แต่พอความอาฆาตแล้วก็ ความโกรธหายไป จิตก็จะเบาสบาย นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ บางครั้งมันก็เกิด บางครั้งมันก็ดับ มันหาความคงที่ไม่ได้ นี่คือความจริงที่เราจะต้องเข้าใจว่า ตัวจิตเองก็หาความคงที่ไม่ได้ในตัวของมัน เมื่อตัวจิตเองหาความคงที่ไม่ได้ในตัวของมัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระองค์สอนให้เรามีสติรับรู้สภาพของอารมณ์ที่เกิดกับจิต ในแต่ละครั้ง แล้วให้เห็นว่าจิต ก็สักแต่ว่าจิต คือให้ทราบว่าจิต เป็นธรรมชาติรับอารมณ์ เมื่อจิตเป็นธรรมชาติรับอารมณ์ มันมีหน้าที่รับ ดีมันก็รับ ไม่ดีมันก็รับ แต่ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยพยายามที่อยากจะเลือกรับในแต่สิ่งที่ดี ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะอารมณ์ในโลกนี้มีอยู่สองด้าน อิทธารมณ์คืออารมณ์ที่ดี อนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ดี เมื่ออารมณ์มันมีอยู่สองด้านอย่างนี้ เราจะมาเลือกรับอารมณ์แต่อารมณ์ที่ดีไม่ได้ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรา เลือกที่จะรับอารมณ์ที่ดี อย่างเดียว อารมณ์ที่ไม่ดีไม่อยากจะรับ นั่นคือเรากำลังสร้างตัณหาขึ้นในอารมณ์ และก็ในจิต และจะเป็นการยึดจิต มันก็จะไม่เข้ากับหลักคำสอนที่พระเจ้าตรัสสอนว่าจิต ก็สักแต่ว่าจิต ทีนี้เมื่อเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของจิตว่าสักแต่ว่าจิตก็คือมันเป็นธรรมชาติในการรับอารมณ์อยู่แล้วโดยปกติ เป็นเพียงแต่ว่าจิตเนี่ยมันอยู่ในเรา มันอยู่ในตัวเรา แล้วอารมณ์ภายนอก หรือภายในเองก็ตามมันมาปรากฏที่จิต ที่ซึ่งเป็นตัวชีวิตเรา เราผู้ซึ่งคุ้นเคยต่อการที่ไม่ชอบกับสภาพจิตที่ไม่ดีความโกรธความอาฆาตอะไรเงี้ยเพราะมันทำให้เราทุกข์ เราจะไม่ชอบ แล้วการที่เราไม่ชอบอารมณ์นี้นี่เอง เราก็เลยพยายามอยากจะผลักดันอารมณ์นี้ให้ออกไปหรือทำให้มันหมดไปจากจิต และเมื่อใดก็ตามที่เราทำอย่างนี้นั่นก็เท่ากับว่า เราไม่ได้ปล่อยให้จิตเป็นจิต แต่เราไปยึดจิตหรือหวงจิตหรือปกป้องจิตไม่ให้จิตมีความทุกข์ อย่าลืมนะว่า จิตนี้เป็นทุกขสัจจะ จัดอยู่ในส่วนของทุกข์ การที่ไม่อยากให้จิตได้รับการกระทบเป็นสมุทัยสัจจะ ทุกข์นี่ต้องรู้นั่นหมายถึงว่าจะมีอารมณ์ใดๆก็ตามมาปรากฏอยู่กับจิตเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ แต่การที่ไม่อยากให้จิตได้รับความทุกข์ เป็นสมุทัยสมุทัยนี่คือเป็นสิ่งที่ต้องละ สัจจะทั้งสองอย่างถ้าเราได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วจริงๆมันอยู่ในจิตเราเองนี่แหละ จิตกับอารมณ์นี่แหละ เป็นเรื่องของจิตกับอารมณ์นี่เองสัจจะคืออริยสัจ เมื่อเราละความอยากที่จะให้จิต ไม่ได้รับการกระทบความอยากที่จะให้จิตไม่ต้องมีอารมณ์ความอยากที่จะให้จิต ไม่ให้เกิด ภาวะที่ไม่ดีเมื่อเราละตรงนี้ได้แล้วจิตมันก็ยังเป็นจิตมันก็รับอารมณ์เหมือนเดิม มันก็รับทั้งดีและรับไม่ดี อย่างเนี้ยอยู่ไปจนถึงวันตาย เราไม่สามารถหลีกหนีอารมณ์ได้เพราะโลกนี้จะมีอารมณ์สองด้านนี้เสมอ แต่ถ้าเราจะหลีกหนีก็คือเราต้องไม่ออกไปประสบกับอารมณ์ข้างนอกใช่ไหม แต่แน่นอนเราไม่กระทบกับอารมณ์ข้างนอกแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีการกระทบกับอารมณ์ภายใน ใช่ไหม ฉะนั้น ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถอภัย ได้จริงๆจังๆอภัยไปเถอะ อย่าไปตั้งใจว่าจะอภัยได้จริงๆจังอย่างไร แต่ให้อภัยอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆไม่ต้องจริงจังเพราะว่าการอภัย มันไม่สามารถอภัยได้ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวและจริงๆความหมายของคำว่าให้อภัยเนี่ย ไม่ได้ใช้เพื่อ เป็นเครื่อง แสดงออกถึงน้ำใจของเราต่อบุคคลที่มาสร้างความโกรธความไม่พึงพอใจและนำไปสู่ความรู้สึกจิตอาฆาตกับเขา การอภัยไม่ได้เป็นเครื่องแสดงออกถึงน้ำใจในลักษณะอย่างนั้น แต่ความหมายของคำว่าอภัยเนี่ยเป็นการควบคุมใจของเราไม่ให้ทุกข์กับ เรื่องราวที่นำมาซึ่งอารมณ์แห่งความโกรธและความอึดอัดความ แค้นเคืองความอาฆาต การให้อภัยเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงมาจากอารมณ์เหล่านี้ การให้อภัยมันดูเหมือนกับว่าเราได้แสดงออกน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อคนคนนั้น แท้จริงแล้วก็คือทำให้ใจเรามันเบามันสบายนั่นเอง นี่คือความหมาย ฉะนั้นเราอย่าไปมองว่าเราจะอภัยให้เขาได้จริงๆจังๆเมื่อไหร่แต่เรามองว่า เราจะลดทอน หรือ แก้ไข อาการของจิตของเราเนี่ย ที่เกิดจากการเพ่งโทษเขาเนี่ยอย่างไรการให้อภัยนี่แหละป้องกันการเพ่งโทษเพื่อไม่ให้เกิดการเพ่งโทษเพราะการเพ่งโทษเพ่ง เท่าไหร่ก็สร้างทุกข์เท่านั้น ฉะนั้น ความหมายของการให้อภัยจึงเป็นการช่วยแก้ไขและบรรเทาทุกข์ในใจเรา แต่เราจะบอกให้ใจไม่ได้รับกระทบอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้มันต้องรับกระทบนี่คือความจริงชั้นสัจจะที่เราต้องเรียนรู้และการให้อภัยคือเรื่องของ หลักคุณธรรมที่เรานำมาใช้เนี่ย จะก็ต้องใช้เพื่อบรรเทาทุกข์ เมื่อทุกข์เบาบางลงเราก็จะได้เรียนรู้สัจจะ คือทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะ รู้ทุกข์ละสมุทัย การดับไปของทุกข์ ก็จะดับไปได้นิโรธก็จะปรากฏ นิโรธหมายถึงการดับไปของสมุทัยมันจะปรากฏ แล้วบุคคลที่รู้อย่างเนี้ยทำอย่างนี้อยู่คือรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเนี้ยก็คือมรรค เราก็มาเรียนรู้ว่า ความดับไปของทุกข์มันดับไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันดับลงไปแล้ว มันดับลงไปแล้วเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่ดับลงไปโดยไม่เหลือหรือดับลงไปแบบเหลือหรือดับลงไปแล้วสิ้นเชิงเลย อันนี้แสดงว่ามันยังเหลือเหลือก็ให้รับรู้ว่ามันเหลือแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะทำยังไงให้มันหมดไป มันไม่หมดก็ ต้องยอมรับว่ามันไม่หมด นะ ให้เข้าใจอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราควรจะตั้งไว้ ต่อ ชีวิตเรา และสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเราว่า ชีวิตเราและสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเราเป็นเรื่อง ที่เรา จะต้องเรียนรู้ คำว่าเรียนรู้คือสร้างความเข้าใจต่อสิ่งนั้นๆเราจะไม่ใช้ความรู้สึกที่ไปคอยกำจัดสิ่งที่ไม่ดี และ ไป กำหนดหมายสิ่งที่ดี ให้เกิดขึ้น ภายในตนเอง อย่าทำอย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นเราจะไม่มีทางมีความสุขในชีวิต แต่ถ้าเราเรียนรู้เนี่ย ว่าอะไรคือทุกขสัจจะอะไรคือเหตุของมัน และ เราจะดับมันหรือมันดับไปได้อย่างไรพูดง่ายๆว่ามันมีธรรมชาติทุกหรือธรรมชาติทุกธรรมชาตินั่นเนี่ย มันมีกฎตายตัวอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ แม้อารมณ์ความรู้สึกโกรธ อารมณ์ที่เป็นไปเพื่อความแค้นเคืองอาฆาตอึดอัดรู้สึกไม่สบายอยู่ในภายในจากเรื่องราวที่มากระทบ มันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเป็นเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เข้าไป สร้างความรู้ความเข้าใจหรือไม่ได้ไปเรียนรู้มันเลยไม่ได้เห็นธรรมชาติเหล่านี้ เมื่อไม่ได้เห็นธรรมชาติเหล่านี้เราก็เลยพยายามอยากจะดับมันหรือจะทำยังไงเนี่ยที่จะบอกว่า อภัยได้จริงๆจังๆก็คือการอภัยได้จริงๆจังๆเพื่อที่ไม่อยากให้ใจเราเล่าร้อนหรือทุกข์กับ คนคนนั้นน่ะไอ้คนที่ทำให้เราทุกข์น่ะไอ้คนที่สร้างปัญหาไอ้คนที่ ทำให้เราโกรธทำให้เราจนนำไปสู่ความ อาฆาตเลยนะไม่ธรรมดาเลยนะพระอาจารย์ก็เคยเป็น แต่สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์ได้แก้ไขจิตใจตนเอง ในสมัยแรกๆเลยที่เข้ามาบวชที่ยังไม่ได้ถูกฝึกฝนและขัดเกลาอะไรเลยเนี่ยความอาฆาตก็มีแล้วก็มีแบบรุนแรงด้วย ถึงขั้นที่เรียกว่านั่งสมาธิอยู่ก็ไม่ได้คิดเรื่องของสมาธิเลย คิดแต่วางแผนว่าสึกออกไปเมื่อไหร่กูจะ ออกไป จัดการมันอย่างเงี้ยประมาณคิดไปอย่างนี้เลย แล้วหลายครั้งหลายหนที่คิดอย่างนี้มันก็เป็นการเพ่งโทษและจิตใจของเรามันเล่าร้อนเอง วิธีที่พระอาจารย์ใช้ไม่ได้เป็นการให้อภัยนะแต่เป็นการแผ่เมตตา แผ่เมตตาบทแผ่เมตตาเนี่ย น่าจะมีอยู่นะ คนที่ถามมาไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่ามีบทแผ่เมตตาเดี๋ยวจะส่งเข้าไปให้ใช้บทแผ่เมตตาเนี่ย นั่งแผ่เมตตานึกถึงเขานั่นแหละนึกถึงคนที่ทำให้เราโกรธหรือ แค้นเคืองเนี่ย นึกถึงแล้วก็ แผ่เมตตาไปถึงคนคนนั้นพระอาจารย์ทำอยู่1 เดือน อาการแห่งความโกรธและความแค้นเคืองจะค่อยๆลดลดลดจนหายหมดสิ้นใน1 เดือน 1 เดือนนี่หายหมดสิ้นเลยนะไม่เหลืออีกเลย และไม่รู้สึกว่าจะต้องให้อภัยไม่รู้สึกว่าจะต้อง โกรธหรือไม่โกรธเขา ไม่รู้สึกอย่างนั้น ก็ใจก็กลับมาเป็นปกติเป็นธรรมดานึกถึงเมื่อไหร่ก็เป็นธรรมดา อันนี้คือมันใช้ได้จริงการแผ่เมตตาใช้ได้จริงฉะนั้นการแผ่เมตตา ที่ทำเป็นเพียงแค่พิธีเนี่ย ไม่ได้มี ความสำคัญหรืออำนวยผลให้กับผู้ปฏิบัติแต่การแผ่เมตตาที่ควรจะเป็นการแผ่แบบจริงๆจังๆพระอาจารย์นี่บอกตรงๆว่าแผ่จริงจังมาก จริงจังถึงขั้นไหน นั่งอยู่ก็แผ่เมตตา เดินอยู่ก็แผ่เมตตาไปบิณฑบาตก็แผ่เมตตากลับจากบิณฑบาตก็แผ่เมตตานั่งฉันอาหารอยู่ก็แผ่เมตตาปัดกวาดลานวัดอยู่ก็แผ่เมตตา ทำถึงขั้นนั้นเลยนะ สงน้ำอยู่ก็แผ่เมตตา ถูศาลาอยู่ก็แผ่เมตตา เนี่ย หรือมานั่งสมาธิก็ไม่ได้นั่งเพื่อให้เป็นสมาธิแต่นั่งเพื่อจะนึกถึงหน้าคนคนนั้นแล้วแผ่เมตตาไปถึงเขาด้วยบทเมตตา ที่มีนี่แหละจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนี่แหละบทอย่างนี้แหละ ตอนแรกจิตมันก็ไม่ยอมรับหรอกมันจะให้เป็นสุขได้ยังไงกับคนแบบนี้อย่างเงี้ย แต่เราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ต้องการเพื่อจะให้เขาเป็นสุขหรอกแต่เราทำเพื่อที่จะทำจิตของเราให้มัน ไม่มีเวรกับเขาให้ปราศจากเวรกับเขา คนเรามันมีเวรต่อกันมาถ้าไม่มีเวรต่อกันมาไม่มีทางที่จะมา ทำอะไรที่ส่งผลกระทบต่อกันให้เป็นอย่างนี้หรอก หน้าที่ของเราคือ แผ่เมตตา เพื่อทำให้เวรนั้นสงบระงับไปและทำให้เวรปราศจากการสืบต่อ ไม่ให้สืบต่อไปในภพหน้าชาติหน้า นี่คือสิ่งที่ พระอาจารย์ทำมาแล้วก็เกิดผลทางด้านการปฏิบัติ จริงๆ เมื่อมันเกิดผลแล้วก็แนะนำอย่างนี้ว่า ควรแผ่เมตตาเพิ่มเติมเข้าไปด้วยแล้วก็เรียนรู้จิตไปใจไปด้วยและเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์กับจิตไปด้วยการฝึกฝนเรียนรู้อย่างเนี้ยมันจะก่อให้เกิดปัญญา มันดีกว่าการที่ไปพยายามห้ามอารมณ์และไม่อยากจะให้อารมณ์เหล่านี้เกิดกระทบกับเรา ขอให้เข้าใจอย่างนั้น จริงๆถามมาน่าจะ หลายวันแล้วแหละเนี่ยเพิ่งจะมาตอบ